แนวทางที่2แนวทางแรกคือมีชื่อในบ้านมีชื่อในที่มีชื่อมากขั้นตอนต่อไปแนวทางที่2แนวทางแรกคือมีชื่อในบ้านมีชื่อในที่มีชื่อในรถเข้าใจเขียนว่าเข้าใจมาค่ะใครที่มีช่องทางในการคุยก็ไปเทคนิคคุยนะช่องทางที่2คือเขียนพินัยกรรมให้กันบ้างค่ะ ช่องทางที่2คือเขียนพินัยกรรมให้กันบ้างทั้งผู้หญิงผู้หญิงอยู่กันด้วยกันผู้ชายผู้ชายอยู่ด้วยกันหรือผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันแบบไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ยนอกจากจะมีชื่อในทรัพย์กันบ้างแล้วเนี่ยอาจารย์ขอย้ำนะทรัพย์ที่จะมีเนี่ยให้เป็นทรัพย์ที่เราทำมาหากินมาด้วยกันในช่วงที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะไม่ใช่ทรัพย์ของเขานะทรัพย์ของใครทรัพย์ของมันค่ะแต่ทรัพย์อะไรที่มันเกิดขึ้นจากการเรามาใช้ชีวิตคู่กันทำมาหากินมาด้วยกันเพิ่มมาตอนที่เราใช้ชีวิตคู่กันเนี่ยอันนั้นแหละค่ะถึงจะมีชื่อด้วยกันคล้ายๆสินสมรสไง apply จากสินสมรสมาแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยแล้วพอถึงเวลาแล้วใครเป็นอะไรตายขึ้นมากระทันหัน ญาติเขาก็จะดึงใบเฉพาะที่เป็นทรัพย์ส่วนลูกก็ไปจดทะเบียนรับรองบุตรซะเพราะทรัพย์ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาทรัพย์ของพ่อที่ตายก็จะเป็นของลูกเต็มๆอันนั้นคือหลักการ